สวัสดีค่ะพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ ยู เค มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โบมีข้าวมันไก่แซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สุคนค่ะ ไปเบิ่งว่าส่วนผสมทั้งหมดมีอิหยังกันแน่แล้วก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ส่วนผสมของเฮานะคะมื้อนี้แม่โบใส่ไก่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็สิมีส่วนสะโพกของไก่นำนะคะมื้อนี้สิเฮ็ดหลายจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ข้าวสารนะคะแม่โบล้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ รากผักชีกระเทียม ขิง กระเทียมอันนี้แม่โบจะเอาไปโขลกนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อคนอร์ไก่ค่ะสองก้อนนะคะ กับน้ำตาลกรวด ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว อันนี้มีพริกไทยดำกับพริกหอมนะคะ พริกไทยดำแม่โบเอาไปบุบมาพอละเอียดนะคะ พริกไทยป่น เกลือ ซอสหอยนางรม อันนี้เป็นน้ำมันไก่ค่ะ แม่โบเอาหนังไก่ไปเคี่ยวเอาน้ำมันออกมานะคะ พี่พี่น้องสิใส่น้ำมันธรรมดาของเฮาก็ได้ค่ะ น้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันอิหยังก็ได้ที่มีนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาใส่น้ำมันไก่ก็สิได้ความหอมของหนังไก่ ความหอมของไก่อะค่ะสิเฮ็ดให้ข้าวมันไก่ของเฮาหอมกว่ากันนะคะ อันนี้หม้อใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟกันค่ะ ใส่รากผักชีลงไปค่ะ กระเทียม ขิงนะคะ แม่บัวจะแบ่งใส่นิดนึงนะคะ คนอร์ไก่กับน้ำตาลกรวดค่ะ ใส่ลงไปเลย หอมกับพริกไทยดำค่ะ บุบบุบพอแตกเนาะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาว เกลือค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มทิ้งไว้ให้เดือดแล้วค่ะ ให้ไก่ของเฮาสุกก่อนแล้วเฮาค่อยเอาน้ำซุปของเฮาไปหุงข้าวค่ะ น้ำซุปของเฮาเริ่มเดือดแล้วนะคะ ระหว่างต้มก็สิมีฟองแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้ค่อยช้อนฟองออกนำนะคะ ไก่ของเฮานะคะแม่โบเคี่ยวมาได้ประมาณสามสิบห้านาทีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะรีไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอากระทะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันของเฮาลงไปค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่เฮาเตรียมไว้นะคะแม่โบเอาไปโขลกมาแล้วค่ะ บ่ต้องรอให้กระทะร้อนจั่งค่อยใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่ เอาน้ำมันใส่กระทะแล้วก็เอากระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมของเราจั่งสิบ่ไหม้เนาะค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปจนกระเทียมหอมเนาะค่ะ เทียมของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ แม่บัวจะเอาขิงลงไปผัดนำกันค่ะ ผัดให้ขิงของเราหอมนำเนาะค่ะ ขิงกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ แม่โบก็จะเอาพริกไทยป่นค่ะ เอาพริกไทยป่นลงผัดนำกันเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้ข้าวมันไก่ของเราค่ะ อืม หอมหอมค่ะพี่น้อง แค่นี้นะคะ แม่โบก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ อันนี้ข้าวสารที่เราล้างไว้แล้วเนาะค่ะ กระเทียมเจียวที่เราเจียวกับขิงวังหันนะคะ แม่โบจะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนำนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปต้มไก่ของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนๆสักนิดนึง เบิ่งว่าน้ำพอดีบ่เนาะค่ะ พี่น้องกะเอาให้พอดีล่ะค่ะ แต่ว่าเวลาเราหุงข้าวธรรมดาเราสิใส่น้ำประมาณ เอ่อ นิ้วขีด ขีดนิ้วหนึ่งของเรานี่เนาะค่ะ เราก็ใส่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เอาน้ำซุปใส่แล้วเนาะค่ะ ก็เอามาใส่หม้อหุงเลยค่ะ หม้อข้าวของเราดีแล้วนะคะ พี่น้อง นี่มาเบิ่งหน้าตาของเพิ่นเนาะ สุกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราคนๆเพิ่นนิดนึงเนาะค่ะแม่บัวจะตักข้าวใส่ถ้วยกะลาของเราเนาะค่ะ จานกระโปะนะคะ มาใส่จานเสิร์ฟของเราเลยค่ะ ไก่ของเราสุกแล้วค่ะ พี่น้องแม่บัวตักออกมาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะหั่นไก่ใส่เรียบร้อยนะคะ โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึงเนาะค่ะ เพื่อความหอมเนาะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวมันไก่ของเฮา มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ
ส่วนของน้ำจิ้มข้าวมันไก่เดี๋ยวแม่โบจะลงไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบในเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่โบนะคะ มื้อนี้แม่โบขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ